Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions.
Now the breakaway, and Messi!
Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin.
It's it now.
We all have different burdens that all seem to cause disturbance.
Right, Messi! He delivers! Quite a sight to behold.
Yeah, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor.
And the shot! Neymar.
I've got my own issues, I need a comb to get through.
Messi, there's the hit!
Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
He's got a super ball, and another time! And he's given it away.
I feel like I'm losing my mind.
Messi! He scores!
Is everybody in the world blind?
A two-goal lead, and they're firmly in control.
Please, Lord, give me a sign, a sign. And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ ถึงแม้ว่าผู้ชายคนนี้จะมีออกมาหลายเวอร์ชันในเกมนะครับ แต่ออกมาก็ต้องจัดให้เพราะว่าร่างนี้โคตรสำคัญนะครับ ผมเป็น Epic Player Big Time ของเลีโอเนลเมสซี่ร่างที่สองนะครับ ที่มาที่ไปแน่นอนครับ วันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ครับ อาร์เจนตินาดวลจุดโทษเอาชนะฝรั่งเศสไปได้หลังจากที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ยเสมอกันไป สาม ประตูต่อ สาม นะครับ ช่วงครึ่งแรกเนี่ยอาร์เจนตินาข่มฝรั่งเศสได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ เมสซี่พระเอกของเราในคลิปนี้เนี่ยทำได้ สอง ประตูนะฮะจากจุดโทษในช่วงครึ่งแรกนาทีที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก่อนที่ฝรั่งเศสจะ comeback กลับมาได้แล้วก็ต้องต่อเวลาพิเศษนะครับ เมสซี่มาได้อีก หนึ่ง ประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษก่อนที่จะเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ยิงจุดโทษตีเสมอได้นะครับ ต้องตัดสินแชมป์ด้วยการดวลลูกจุดโทษนะครับ และก็เป็นที่อาร์เจนตินานะครับคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จเลโอเนลเมสซี่ก็คว้า trophy จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายให้กับตัวเองนะครับ Greatest of all time เลโอเนลเมสซี่ครับผมนี่เป็นที่มาที่ไปของเลโอเนลเมสซี่นะครับนอกจากได้แชมป์ฟุตบอลโลกแล้วก็ยังเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเกมร่าง Epic Player Big Time เลโอเนลเมสซี่ร่างแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับผมจะเป็นยังไงนะจริงๆ นี่เป็น Big Time ร่างที่สองนะครับจะมี Big Time ของเมสซี่ที่อยู่ในแพ็คของอาร์เจนตินาอันนั้นก็เป็น Epic Big Time เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูด้วยในแต่ละร่างนะครับผมอ่ะมาดูแนวทางการอัพก่อนนะครับผมเมสซี่ร่างนี้ตำแหน่งหลักจะเป็นปีกขวานะครับแต่สไตล์จะเป็น Creative Playmaker นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรีวิวโดยการยืน เอ เอ็ม เอฟ ให้ดูแล้วก็ยืนปีกขวาให้ดูพร้อมทั้งเปรียบเทียบนะครับว่าแบบไหนดีกว่ากันนะครับผมมีข้อด้อยยังไงบ้างนะครับผมอ่ะแนวทางการอัพนะครับค่าทีมแน่นอนครับ เก้าสิบ ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับมาดูที่ stat นะครับผมเหมือนเดิมครับเรากด auto นำทางก่อนนะครับกด auto นำทางเนี่ยจะได้ overall rating ยังไม่รวมโบนัสเนี่ยเก้าสิบเก้ารวมโบนัสมัน หนึ่งร้อย อยู่แล้วนะครับผมปัจจุบันนี้patch นี้นะครับยังไม่มีนักเตะคนไหนที่มีค่าพลัง overall รวมโบนัสเกินทะลุ หนึ่งร้อย นะครับเพราะฉะนั้นยังไงเมสซี่ก็ได้แค่ หนึ่งร้อย นะถ้าเพดานเกิน หนึ่งร้อย ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสามอ่ะจริงๆนะมาดูรายละเอียดไส้ในนะว่าสามารถปรับตรงไหนได้บ้างนะครับผมเห็นตรง speed นะสีส้ม เจ็ดสิบเก้า นะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มให้เป็นสีเขียว เก้าสิบ นะครับ balance เก้าสิบสอง อันนี้คือยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ เอาดูคร่าวๆก่อนนะครับว่าเราสามารถปรับอะไรได้บ้างที่เห็นที่จะปรับเพิ่มก็คือ speed นะฮะ เจ็ดสิบเก้า ปิ่มๆแล้วจะขึ้นสีเขียวแล้วเดี๋ยวจะเพิ่มตรงนั้นนะครับผม ดูที่ low pass lofted pass นะครับ แปดสิบสอง แปดสิบ จบสกอร์ แปดสิบเก้า นี่ผมก็จะเพิ่มเป็น เก้าสิบ ให้เป็นสีเขียวเข้มนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นสเกลพลังอีกระดับหนึ่งเลยนะครับผมส่วนเรื่องของการครองบอลเนี่ยมันแล้วนะ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า นะครับสามพี่น้องครองบอลนะ ผมลด dribbling ลงมาเป็น สิบเอ็ด นะฮะจาก สิบสอง ไป สิบเอ็ด นะไม่ได้กระทบอะไรมากนะครับ เพื่อเอา point เนี่ยไปเพิ่ม shooting เป็น ห้า นะครับ เราจะได้ finishing เพิ่มมา เก้าสิบ นะครับ ยิงตรงกรอบดีขึ้นนะฮะการจบสกอร์ดีขึ้นนะครับผมอ่าแล้วก็เราจะได้set piece taking นะฮะยิงฟรีคิกด้วยแล้วก็ลูกโค้งเพิ่มมาด้วยจากการใส่ shooting เพิ่มนะครับนี่ร่างนี้เนี่ยถ้าเทียบกับร่างอื่นเนี่ยยิงโค้งยิงฟรีคิกด้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นเหมือนเป็นการกลบจุดด้อยไปนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็ dexterity นะครับจาก แปด เนี่ยผมจะลดเหลือ เจ็ด นะครับ dexterity เกมรุกเนี่ยมันก็สูงอยู่แล้วนะครับ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ อะไรเงี้ยก็ลดลงมาเหลือ เจ็ด point นะครับเพื่อเอา point ที่ได้มานะครับไปใส่ lower body strength นะครับจาก แปด เป็น เก้า นะครับเราจะได้เพิ่มสเกลค่าพลังจาก speed นะครับ เจ็ดสิบเก้า เป็น แปดสิบ นะฮะเปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีเขียวอ่อนนั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นสเกลอีกระดับหนึ่งนะ Overall Rating จะได้ที่ เก้าสิบแปด นะครับผมคือถ้าเกิดเรากด auto ไม่รวมโบนัสมันจะได้ เก้าสิบเก้า แต่ถ้าอัพตามผมแบบนี้จะได้ เก้าสิบแปด นะครับผมแต่รวมโบนัสมันก็จะเป็น หนึ่งร้อย อยู่ดีนะครับผมนี่เป็นการแก้จุดด้อยของเมสซี่บางอย่างนะครับโดยเพิ่มในเรื่องของการยิงโค้งเพิ่มขึ้นนะครับผมการจบสกอร์เพิ่มขึ้นแล้วก็ speed เพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่เราไปเสียสละเรื่องของการครองบอลลดลงนิดนึงนะครับเพราะว่าเมสซี่เนี่ยครองบอลดีอยู่แล้วนะครับสำหรับร่างนี้นะฮะจับลงทีมก็รวมโบนัสเป็น หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับผมคืออันนี้เป็นแนวทางการอัพตามแบบฉบับของผมเองนะจะทำตามก็ได้นะครับหรือใครจะมีแนวทางแบบอื่นนะฮะก็ไม่เป็นไรมันเป็นการประยุกต์ได้สำหรับแนวทางการอัพนักเตะแต่ละคนนะครับผม อายุในเกม สามสิบห้า ปีก็เป็นร่างปัจจุบันแหละ แต่ว่าโมเดลมันจะไม่เหมือนกับร่าง standard นะครับ สไตล์เป็น Creative Playmaker นะครับผมเท้าหลักแน่นอนเป็นเท้าซ้ายนะ ยืน เอ เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับผมหรือ ซี เอฟ นะครับผมหรือ เอส เอส นะฮะ ก็จะตันร้อยเท่ากันนะครับผม แต่ถ้าเกิดอยากจะให้ Creative Playmaker แสดงผลด้วยนะครับผมจะต้องยืน เอ เอ็ม เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ และ เอส เอส นะครับมาดูค่าพลังข้างในตามที่ถ้าเกิดอัพเหมือนผมนะฮะ เกมรุก เก้าสิบสอง ball control dribbling tight possession นะครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม low pass lofted pass แปดสิบสอง แปดสิบ นะ จบสกอร์ได้ เก้าสิบ นะครับ สีเขียวเข้ม ยิงลูกฟรีคิกกับลูกโค้งนะครับ ก็ดีขึ้นมานิดนึงนะ แปดสิบเจ็ด แปดสิบสี่ แต่ก็ยังน้อยกว่าร่างอื่น เดี๋ยวผมไปเทียบกับร่างอื่นให้ดูนะครับผม speed เราได้มา แปดสิบ นะครับผมจากสีส้มเป็นสีเขียวอ่อนนะครับผม speed ต้น แปดสิบห้า ได้เตะแรง kicking power เพิ่มมาด้วยเป็น แปดสิบแปด นะครับ balance ทรงตัว เก้าสิบเอ็ด stamina แปดสิบเอ็ด นะครับผมเท้าหลักคือเท้าซ้ายนะฮะการใช้เท้าขวา almost never หรือว่าแทบจะไม่ได้ใช้เลยแต่ความแม่นยำถ้าได้ใช้แล้วก็ สามเต็มสี่ skill มี double touch long range curler chip shot control long range shooting dribbling shot first time shot one touch pass through passing penalty specialist แล้วก็captaincy นะฮะ pattern skill ก็เหมือนกับร่างอื่นๆเลยนะครับ หลังจากมีร่างเพิ่มเข้ามานะครับก็เกิดคำถามมากมายสำหรับผู้ชายที่ชื่อว่าเลีโอเนลเมสซี่ในเกมนี้นะครับว่าร่างไหนดีกว่ากันนะครับร่างไหนเด่นร่างไหนด้อยในแบบไหนนะครับในช่วงต้นนี้เนี่ยเราจะเอามายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับผมก็เป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับตัวรุกเลยเป็นตัวจ่ายให้เพื่อนได้นะครับเป็นตัวที่ออกบอลด้านข้างนะครับหรือว่าเป็นตัวที่ยิงจากแถวสองได้นะครับเมสซี่ถ้าดีใจก็จะนานหน่อยนะ <laughs> ถ้าดีใจไม่มีเอกลักษณ์นะครับผมสามตัวในแพ็คฟุตบอลโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้เมสซี่หรือว่ากวาดิโอเนี่ยไม่มีท่าดีใจที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนกับ Epic Player ตัวอื่นๆนะครับผมก็อาจจะทำไม่ทันนะ <laughs> อาจจะทำไม่ทันจริงๆนะไม่มี motion พิเศษนะครับผมแต่ว่ารูปโมเดลนะครับก็ถือว่าทำให้ทันนะครับผมโมเดลก็ไม่ได้เหมือนกับร่างของ Standard Player นะครับเมสซี่ร่างนี้ตุ้มเข้าให้มีเข่าด้วยนิดนึงนะครับนี่ถ้าเป็นร่าง Standard หรือร่างแจกฟรีเนี่ยจะเข่าเกี้ยงๆหน่อยนะครับคือเมสซี่ไปโกนเข่ามานะฮะแต่ร่างนี้เนี่ยคือมีเข่าหน่อยเหมือนในแมตช์นัดชิงนั่นแหละครับปั่นเท้าซ้ายเข้าไป เท้าซ้ายยังมีพิษส่งนะครับในการปั่นนะแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับร่างอื่นๆนะฮะมันจะมีร่างที่เป็น Epic Player Big Time ที่อยู่ในแพ็คของอาร์เจนตินาอันนั้นก็เป็น Big Time เหมือนกันนะบางคนอาจจะเรียกผิดว่าเออร่าง Big Time ร่าง Big Time ร่าง Big Time ของเมสซี่มีสองร่างไม่ใช่ร่างนี้เราต้องเรียกว่า Big Time ฟุตบอลโลกกับ Big Time ในแพ็คอาร์เจนตินามากกว่าจะได้แยกแยะถูกนะครับไม่ใช่ Legendary นะครับร่างที่อยู่ในแพ็คอาร์เจนตินานะครับนี่กดด้วยซ้ายเข้าประตูไปเพื่อให้เห็นภาพเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับเมสซี่สี่ร่างด้วยกันนะครับตามภาพนี้นะซ้ายมือสุดเป็น Big Time ในแพ็คฟุตบอลโลกที่เรารีวิวอยู่นี้นะครับผมส่วนร่างที่สองเป็น Big Time ที่อยู่ในแพ็คอาร์เจนตินานะครับร่างที่สามเป็นร่างแจกฟรีร่างที่สี่เป็นร่าง Standard นะครับจริงๆจะมีร่างอื่นด้วยร่าง Legendary อะไรพวกนี้ผมขอเปรียบเทียบกับสี่ร่างนี้แล้วกันนะครับผมอันนี้เปรียบเทียบในกรณีที่เรากด auto นะครับผมเกมรุกเนี่ยร่างฟุตบอลโลกดีกว่าแล้วก็เรื่องของการครองบอลเก้าสิบห้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่แต่ผมลดไปนะหนึ่ง point นะครับจำได้ป่ะตอนอัพนะครับแต่ว่าเรื่องของการส่งบอลผ่านบอลทำเกมแล้วก็การจบสกอร์นะครับร่างที่อยู่ในแพ็คทีมชาติอาร์เจนตินาดีกว่ายิงแรง kicking power ร่างนี้ดีกว่าร่างใหม่นี้ดีกว่านะครับแต่ว่าการยิงโค้งการยิงฟรีคิกนะครับร่างแจกฟรีดีกว่าเยอะเลยนะครับผมร่าง Epic ฟุตบอลโลกของเรานี่คือโอ้โหน้อยจนน่าใจหายสำหรับเมสซี่นะครับยิงโค้งแปดสิบกว่าเท่านั้นนะเออ speed ร่างนี้ดีกว่านะครับแล้วผมไปเพิ่มเป็นแปดสิบด้วยนะครับความเร็วดีกว่านะฮะเอาไปเล่นปีกน่าจะมันเลยนะครับร่างนี้นะความอึดก็ดีกว่าร่างอื่นๆด้วยนะครับ stamina เพราะว่าที่มาที่ไปเนี่ยคือเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีไงจำได้ปะ <laughs> เอออาจจะหมดแรงน้อยกว่าด้วยนะครับก็มันก็มีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับเลีโอเนลเมสซี่ร่าง Epic Big Time ฟุตบอลโลกถ้าเทียบกับร่างอื่นๆนะครับจริงๆมันจะมีร่าง Legendary ด้วยอันนี้ในกรณีที่เราอัพแบบสายกด auto นะแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าเออบางคนอาจจะอัพแตกต่างกันไปนะตอนต้นคลิปผมก็อัพอีกสายหนึ่งนะครับเพื่อให้ดูว่าเออมันลดจุดด้อยตรงไหนได้บ้างนะครับผมก็แล้วแต่นะครับผมสไตล์การอัพของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันนะผมเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมในช่วงต้นนี้นะครับเราจับยืนที่ เอ เอ็ม เอฟ ก่อนนะครับเดี๋ยวในช่วงท้ายเราจะเอาไปยืนเป็นปีกขวาให้ดูนะครับผมการยืน เอ เอ็ม เอฟ ของร่างนี้นะครับผมคือข้อดีคือความอึดดีกว่านะครับครองบอลดีกว่าถ้าเทียบกับร่างที่อยู่ในแพ็คทีมชาติอาร์เจนตินานะจะครองบอลดีกว่าอยู่กับเท้าดีกว่านะครับผมแต่ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมสซี่มีค่าพลังการครองบอลที่สูงทุกร่างอยู่แล้วนะครับ คืออาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างอะไรมากนักนะครับ ยกเว้นมันจะเป็นแบบว่า เก้าสิบ ปลายๆเลยแบบนั้นอ่ะจะเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้ stamina ก็จะหมดนะ คือถ้าเกิดว่าเราใช้แรงงานเยอะจนเกินไปนะ กดชิ่งบ่อย กด ครองบอลใช้ speed อะไรบ่อยๆเนี่ยคือใช้กำลังกายเยอะนะครับ นาทีที่ เจ็ดสิบเนี่ยก็มีแรงหมดนะ ถ้าเกิดกรณีที่เราใช้งานเขาหนักจนเกินไปนะครับ อันนี้รีวิวก็เลยต้องเน้นนิดนึงนะครับ แต่เวลาไปใช้งานจริงเราอาจจะไม่ได้ให้เมสซี่แบบเป็น star อะไรมากนักนะเล่นมีทีมเวิร์กก็อาจจะใช้ได้ครบ เก้าสิบ นาทีได้บ้างในบางครั้งถ้าเกิดว่าฟิตนะครับผม แล้ว Big Time เนี่ย ฟอร์มจะเป็นฟอร์ม B นะครับ เพราะฉะนั้นจะฟิตบ่อยนะครับผมซัดด้วยซ้ายเข้าไปเนี่ยเติมขึ้นมายิงได้นะ กดชิ่งนำทางกดวิ่งไปนะฮะถึงแม้ว่า Creative Playmaker เนี่ยจะไม่ใช่ Box to Box หรือสาย Hole Player ที่สอดขึ้นไปบ่อยนะฮะ นี่ double touch ใส่ซะเลย ยังมีอยู่แล้วครับ โยกใส่ โยกแล้วตูมเข้าให้ เพื่อนไม่วิ่งนำทางไป การครองบอลการล็อกการเลื้อยการเลี้ยงการหมุนการพลิก การใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับในการเล่นกับลูกบอลกับเท้าเนี่ยใช้ได้บ่อย ใช้บ่อยอยู่แล้วนะครับสำหรับ เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเพราะฉะนั้นมันจำเป็นอยู่แล้วนะครับสำหรับร่างที่มีความสามารถในการครองบอลที่ดีแบบนี้นะครับอย่างที่บอกไปถ้าเปรียบเทียบกับร่างอื่นๆนะครับร่างนี้จะครองบอลดีที่สุดนะครับแล้วการยืน เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันมีโอกาสบ่อยนะฮะที่จะมีโอกาสได้ส่องไกลยิงไกลด้วยความรุนแรงร่างนี้ของเมสซี่เนี่ยยิงแรงกว่าร่างอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยืน เอ เอ็ม เอฟ น่าสนใจนะครับสำหรับร่างนี้จะจ่ายก็ได้จะยิงก็ดี แต่ร่างที่อยู่ในแพ็กทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยจะจ่ายบอลแม่นกว่านะครับ low pass และ pace pass ดีกว่านะครับแต่ก็ยังว่าแล้วเนาะมันนิดๆหน่อยๆมันบวกหนึ่งบวกสองเนี่ยคือมันค่อนข้างเบียดเบียดสูสีกันเลยนะฮะ Epic Big Time ของเมสซี่สองร่างเนี่ยครับ Big Time ในร่างทีมชาติแพ็กอาร์เจนตินานะครับกับ Big Time ฟุตบอลโลกร่างนี้เนี่ยค่อนข้างที่เบียดเบียดกันมากนะครับผมเพราะว่ามันเปรียบเทียบกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับร่างแจกฟรีเนี่ยร่างแจกฟรีมันจะเป็น Deep Lying Forward หรือ False Nine นะครับเป็นคนละสไตล์กันนะครับอาจจะเปรียบเทียบกันลำบากในมุมบางมุมมองนะครับผมรีวิวไปแล้วนะครับร่างแจกฟรีนะไปดูคลิปได้นะลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ ยืน เอ เอ็ม เอฟ แล้ว Creative Playmaker Active เนี่ยมันจะมีส่วนร่วมกับเกมรุกบ่อยมากนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นสไตล์ไหน Possession Quick Counter คือได้หมดเนี่ยจังหวะทำชิ่งจังหวะต่อบอลมาเป็นตัวจบสกอร์ก็ได้นะเป็นตัวจ่ายให้เพื่อนก็ดี ได้หมดมันจะมีส่วนร่วมกับเกมรุกเยอะมากบ่อยมากนะครับแต่ถ้าไปยืนปีกเนี่ยบางทีบอลอาจจะไม่ได้ออกปีกเท่าไหร่ถ้าเกิดเราไม่ได้เทไปทางฝั่งขวานะถ้าเราเทฝั่งซ้ายเนี่ยก็แล้วแต่จังหวะของบอลด้วยนะครับแต่ยืน เอ เอ็ม เอฟ แบบนี้เนี่ยเหมือนเป็นศูนย์กลางเหมือนเป็นตัวบัญชาการในทันในการทำเกมรุกเลยนะครับ เนี่ยไม่รู้ว่าคู่แข่งเขาจะดักตรงไหนดีออกซ้ายออกขวาออกหน้าออกหลังนะครับได้หมดเลย จังหวะพลิกหมุนครับเข่าซ้ายลูกป่านล่างแหนมชนเสา <laughs> ยืน เอ เอ็ม เอฟ ตรงกลางก็ปั่นได้นะครับหรือบางคนอาจจะใช้แผนที่มี เอ เอ็ม เอฟ สองคนนะครับก็เอาเมสซี่เนี่ยยืน เอ เอ็ม เอฟ ฝั่งขวาจะได้ล็อกเข่าซ้ายแล้วตูมเข้าให้ ยิงบทบทก็ได้จริงๆเมสซี่เนี่ยมี long range shooting นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เรานิยมยิงกันก็เอาเมสซี่ยิงปั่นมากกว่าใช่ป่ะก็ถ้ามีโอกาสได้ลองยิงแบบ stunning แรงๆพุ่งๆตรงๆนะครับก็กดได้นะ long range shooting นะครับ ยิงได้ยิงพุ่งๆได้นะครับดูจังหวะการทำเกมครับจ่ายฝากไปให้ไปนะครับผมไม่ใช่ hole player ก็กดชิงวิ่งนำทางไปข้างหน้านะฮะปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยนแต่ก็ไม่ได้ขึ้นไปสุดเหมือนกันนะ ก็อยู่ตรงหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยหน้าหัวกะโหลกเนี่ยประจำการแล้วปาล่างน้ำนิดนึง double touch แล้วปั่น double touch ปั่นนะครับเป็นจังหวะยอดฮิตของปีกขวาเลยนะฮะปีกขวาสายปั่นนี่คือต้องยกให้ตัวนี้เลยนะฮะตัดเข้าในตัดเข้าในแล้วปั่นนี่ตอนนี้ยืนปีกขวาแล้วนะครับจังหวะการยืนสลับมาเล่นเป็นปีกขวาแล้วนะครับจะเห็นจังหวะการตัดเข้ามาข้างใน บ่อยครั้งมากขึ้นนะนี่ฝืนยิงขวา ยืนปีกขวามันก็จะตัดเข้าในแล้วปั่นตัดเข้าในแล้วปั่นนะครับแต่ข้อเสียถ้าเทียบกับร่างอื่นเมื่อยืนปีกขวาของร่างนี้นะครับคือค่าพลังการปั่นมันจะน้อยนะครับ <laughs> ค่าพลังการปั่นมันจะน้อยกว่าร่างอื่นแต่ก็ยังปั่นได้อยู่นะฮะก่อนปั่นนะขอ double touch นิดนึงนะครับ เมสซี่ฝั่งขวาเนย์มาร์ฝั่งซ้ายตัดเข้าในแล้วปั่นเนี่ยโอ้โหยอดฮิตเลยครับผมมาข้างในนู่นมีเพื่อนเนอยู่ฮะเพื่อนเนอยู่เพื่อนเนรออยู่แต่เราไม่จ่ายโยกแล้วซ้ายลูกนี้ ถ้าโค้งอีกหน่อยก็ดีมากเลยนะแต่ถึงแม้ว่าค่าพลังการปั่นมันจะน้อยกว่าร่างอื่นนะครับแต่ว่าก็ยังมี skill long range curler นะครับก็เป็น skill ปั่นนะครับเพราะว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการปั่นโค้งได้มากขึ้นนะฮะแบบนี้ก็โยกเข้าในสิครับแล้วปั่นล่องน้ำซ้ำอีกทีนึงปั่นล่องน้ำโอ้ยหมั่นไส้เหลือเกิน หมั่นไส้ตัวเองเหลือเกินนะ มาอีกแล้วครับหาตัวฝากนิดนึง speed เร็วกว่านะครับคือยืนปีกขวามันได้เร็วด้วยนะครับผมอ้าวต้องปั้นนิด <laughs> โอ้โหปั้นเกินไปเปล่า ยิงเองก็ได้ รีวิวต้องปั้นนิดนึงใช่ป่ะอ้าวโยกโยกเข้าในแล้วปั้นล่องมา ถ้าเกิดใครหมั่นไส้เสียงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมันก็จะต้องใช้คำนี้บ่อยหน่อยเพราะว่าเป็นตัวที่ปั่นได้ดี <laughs> ก็ต้องปั่นหน่อยนะครับผมดูความเร็วนะครับดูดีกว่านิดนึงร่างอื่นนะถ้าเทียบกับร่างอื่นนะครับแต่ถ้าใครแบบสายตัดเข้าในแล้วปั่นเนี่ยอาจจะถ้ามีทั้งสองร่างนะครับร่างที่อยู่ในแพ็คอาร์เจนตินาเนี่ยอาจจะดีกว่านะครับในเรื่องของการยิงปั่นนะครับ double touch ใส่ซะก่อนแล้วปั่นอีกทีนึงดิดิดิ ถ้าเป็นร่างอาร์เจนตินาลูกนี้อาจจะเข้า <laughs> มันมันเหลือการโค้งอีกนิดนึงเหลือการโค้งอีกนิดนึงนะครับ อ่ะหักเข้ามาแล้วเข้าฮอตไม่ได้ซ้ำก็ได้จ้า เสียดายไม่มีท่าดีใจเป็นพิเศษนะครับ อาจจะทำไม่ทันแหละ motion นะ แต่ยังดีที่ทำรูปหน้าตามาให้นะครับผมก็มีเครานิดนึงนะฮะ บางคนอาจจะไม่สังเกตนะครับ สตั๊ดนะครับร่างนี้สตั๊ดฟ้านะครับก็ดูไกลๆเนี่ยเหมือนกับสตั๊ดที่เป็นร่างแจกฟรีสตั๊ดฟ้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจะต่างกันหรือเปล่านะลายสตั๊ดนะครับผมส่วนสตั๊ดของร่างที่อยู่ในแพ็คทีมชาติอาร์เจนตินานะจะเป็นสตั๊ดสีดำนะครับมีลูกนี้ฮะตัดเข้ามาแล้วปั่นนะครับ ก็ยังปั่นได้แต่ดูจากวิถีบอลมันไม่ค่อยได้โค้งเท่าไหร่นะ ความรู้สึกที่ที่เห็นด้วยตาเปล่าแบบนี้นะครับรู้สึกว่ามันโค้งน้อยไปหน่อยเนาะทั้งๆที่เราตั้งใจยิงปั่นนะบางที เนี่ยครับสตั๊ดมันจะลายแบบนี้นะสีฟ้านะครับก็เหมือนกับร่างแจกฟรี แต่ไม่ได้ซูมเข้าไปดูข้างในนะว่าลายเหมือนกันหรือเปล่านะแต่โทนสีฟ้าเหมือนกันแต่ถ้าเป็นร่าง Epic Big Time ที่อยู่ในแพ็คอาร์เจนตินาเนี่ยจะเป็นสตั๊ดดำนะครับแล้วก็โมเดลต่างกันนะฮะคือถ้าดูกันจริงๆนะ มาดูลูกนี้ครับตัดเข้ามาแบบนี้ก็ต้องปั้นสิครับ นี่ถ้าเกิดเอาตรงๆนะครับผมคลิปนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณโมสนะครับเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมที่ช่วยวิเคราะห์นะฮะช่วยเอาเมสซี่ไปรีวิวนะครับคลิปต่างๆจังหวะต่างๆที่คุณโมสทำรวบรวมมาให้นะครับความคิดเห็นส่วนตัวของคุณโมสเขาบอกว่าถ้าเป็นร่างนี้นะครับยืน เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยดีกว่าร่างที่อยู่ในแพ็คของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับเพราะยิงแรงกว่าอึดกว่าเลี้ยงบอลก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยไม่ได้ต่างกันนะเชื่อมเกมดีกว่านะครับถ้ายืน เอ เอ็ม เอฟ นะครับส่วนถ้าเทียบกันที่ตำแหน่งปีกขวาเนี่ยคุณโมสบอกว่าใช้ร่างที่อยู่ในแพ็คอาร์เจนตินาเนี่ยจะครบเครื่องกว่านะครับเพราะว่ายิงปั่นได้ดีกว่านะครับผมเออต้องขอขอบคุณคุณโมสด้วยนะครับที่ช่วยเล่นช่วยรีวิวนะฮะแล้วก็ช่วยวิเคราะห์กันนะครับช่วยเปรียบเทียบกันนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเรานะฮะที่ได้ลองเล่นมากันหลายร่างแล้วนะครับสำหรับเมสซี่เนี่ยมีออกมาเยอะเหลือเกินนะครับถึงแม้ว่าเกมภาคนี้มันจะยังไม่เยอะเท่ากับ PES สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เชื่อผมเถอะ นักเตะอย่างเมสซี่เนี่ยออกมาเมื่อไหร่ก็แหมผมอาจจะต้องได้รีวิวเมื่อนั้นแหละครับผมมันมีความกระลักเป็น unique ในแต่ร่างบางอย่างบางจุดจริงๆนะครับเกมก็ทำออกมาเรื่อยๆนะได้ขายเรื่อยๆครับผมสำหรับเมสซี่เนี่ยเผลอๆก่อนจะอัปเดตภาคกันเดี๋ยวก็มีมาอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นเล่นให้ตรงจุดโอ้โหจับลูกนี้สวยมากครับจับขวาแต่งเข้าซ้ายนะครับแล้วปั่นโอ้โห สวยสดงดงาม เล่นชอบเล่นเข้ามือและติดใจนะครับสำหรับเมสซี่ดูครับอันนี้ยืนปีกซ้ายนะฮะแตะนี่ซ้ายแล้ว กึ่งกึ่ง double touch นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวยสด
ท่านผู้ชมสามารถกดแฮชแท็ก
ท่านผู้ชมสามารถกดแฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
ตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิว อื่นได้เลยครับ I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were.